เอาอะครับห่างหายกับผมไปนานไม่ได้เจอกันมานานมากเลย เอาเสียงดังไปเสียงดังไป วันนี้เราก็จะมาทำ2บั๊กด้วยกันนะครับ บั๊กที่หนึ่งเลยก็คือ บั๊กไปตรง ปล่องตรงนั้นนะที่บางคนก็เคยไปนั่นน่ะที่ผมเล่นอยู่อะตรงนั้นแหละ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปนะรอก่อน เดี๋ยวพาไป จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด ส่วนอีกบั๊กนึงก็ง่ายๆเดี๋ยววันนี้ผมจะลง2คลิปเลยก็แล้วกันนะไม่ได้ลงมา 4-5 ทิกกดกระโดดก่อนนะครับกดกระโดดแล้วก็กด take speed แล้วกระโดดลงแน่เห็นไหม เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าผมทำไง ที่ผมทำอ่ะไปนึงผมขอปรับอะไรก่อน เนี่ยก็ว่านะผมใส่ scope ไม่ได้ สับ scope ไม่ได้เพราะอย่างนี้ได้เอง นะ สับปืน WM ผมอ่ะเริ่มแรก พอผมเริ่มมาถึงตรงนั้นใช่ไหมที่ผมเล็งอยู่ตรงนั้นอ่ะผมก็กดกระโดดของรถก่อนใช่ไหม เนี่ยรถคันเนี่ยพอผมกดกระโดดแล้วผมก็กดเทอร์โบแล้วผมก็กดเดินหน้าของรถนะครับ อันนี้ก็คือที่ทำอุ๊ย เอ้ยเวแล้ว ผมเคยไปกดกระโดดเข้านะครับถ้ามันไม่กับดักนะครับกระโดดไปคือออกไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะออกเข้าใหม่นะครับแล้วก็ไปดูวันที่2กันเลยนะครับ อันนั้นคือกับดักนะครับ ล่อเพื่อนเข้ามาได้นะ เข้ามาแล้วคือออกไม่ได้เลย น้ำบูเข้ามาแล้ว ดูเข้าไปแล้วออกไม่ได้เลยนั่นน่ะ มา สมัครต่อไปนะ ก็มอเตอร์ไซค์เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ผมทำให้ครบ5บัคเลยดีกว่าเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมานาน อ่ะเพื่อท่านผู้ชมเอา5บัคก็ละกัน เราต้องกะระยะให้ดีเห็นไหมล้อมันจะยกขึ้นนะ นี่แหละ นั่นหนึ่ง นะเขาเห็นล้อไหมล้อมันยกขึ้นนะครับตรงนี้ ผมจะทำทั้งหมดทุกบัคที่ผมรู้เลย ถ้าคนไม่ขยับมัน แล้วต่อไป เป็นบั๊กออกนอกแมปนะครับ ก็มาตามนี้เลยทำเหมือนอันเมื่อกี้ที่ผมสอนนะครับก็คือกระโดดก่อนแล้วก็เทอร์โบแล้วก็กดเดินหน้านะครับ ไม้ถึงตรงนี้ แล้วกดกระโดด กระโดดกดเทอร์โบแล้วก็ไป โอ้ยผมกดเทอร์โบไม่ค่อยโดนน่ะ ถ้าเรากดเทอร์โบไม่โดนแล้วภาพผมมีวิธีแก้มี2วิธีการออกไปนอก map นะครับ ทุกคนก็มาที่ตรงนี้เลยวิธีที่2แล้วกดกระโดดที่ speed โอ้โห พลาดอะ คลิปนี้ยาวนะ ต้องตั้งหลักดีๆ ตั้งหลักไม่ดีคือไม่ถึง นี่ไงออกมาได้เห็นไหม รถช่างมันเลยไม่เป็นไร แล้วบั๊กต่อไปนะครับก็เป็นบั๊กที่เท่าไหร่ละ1 2 3บั๊กที่3อันนี้บั๊กที่4แล้วนะครับเป็น บั๊กปีนต้นไม้นะอ้าวไปไม่ได้ต้นไม้ที่ปีนอยู่ไหนอะ อ๋อต้นไม้ที่ผมจะปีนต้นไม้นี้ เอ้าผมเจอต้นไม้ที่ผมจะปีนไม่ได้ ไม่ใช่ต้นไม้นี้ต้นไม้ไหนอะ เพราะผมมาผิดละ อ๋อต้นไม้นี้ครับถ้าครับท่านผู้ชม ต้นไม้นี้นะครับแบบนี้นะครับเดินมาเลย แล้วสโคบแล้วก็เดินขึ้นไปหาวิธีเดินขึ้นไปยังไงก็ได้แต่ผมว่าแบบนี้ชัวร์กว่าเราห้ามเดินค้างนะครับเดี๋ยวตกแน่นอนถ้าเดินค้าง จากนั้นค่อยๆเริ่มไปเทียนิดเทียนิดเทียหน่อยเทียนิดเทียหน่อย ทีนิดเทียหน่อยนิดทีละหน่อย นิดทีละหน่อยจนถึงยอดมันนะ แต่ระวังตกนะครับผมเคยตกหลายครั้งนะตรงเนี้ยคราวนี้ผมจะระมัดระวังมาก แล้วมาถึงตรงนี้เลยนะ มันก็มาไกลขึ้นเรื่อยๆเนาะ ตื้อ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 ผมจะไม่เอาเพลงใส่เหมือนคลิปคนบางคนนะครับ ผมเห็นคลิปคนนึงเป็นบั๊กไงเอาเพลงใส่ เนี่ยใกล้ถึงยอดแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว อันนี้บั๊กที่4นะครับ ตื้อตื้อตื้อเดี๋ยวบั๊กที่5ทุกคนจะได้รู้โคตรพ่อโคตรแม่โคตรสุดยอดเลยอะบั๊กที่5เป็นบั๊กลอยฟ้าเลยนะ ถามว่าใครรู้เยอะไหมผมรู้ไม่เยอะนะบางคน ผมดูคลิปพี่ไอซ์มาแล้วเห็นผมก็งงมาทำยังไงผมก็เลยแบบไปทำมั่วๆแล้วบังเอิญได้ เนี่ยถึงยอดแล้ว ขึ้นอีกมาขึ้นได้อีกนะครับขึ้นไปจนกว่าผมจะบอกว่ามันตันอะ เนี่ยนะ อันนี้ไม่ค่อยเนียนถ้าอยากให้เนียน skill ลิง เนี่ยเนียนเลย <laughs> ผมตก ไอตก เสร็จแล้วเราก็ ไปรถที่เราพามันมานะครับ แล้วก็ไปสู่บัคที่5กันเลยนะบัคที่5ผมบอกแล้วว่ามันสุดยอด ทุกคนอาจจะมีปัญหากับกลับช้าทุกคนเห็นไอ้ปุ่มออกตรงนี้ไหมออกแบบเนี้ย คงเห็นด้านล่างไหมเป็นคำว่า regen กดไปเลย มันก็จะ warp ให้เรา เนี่ย แล้วก็เข้าแมปของเรานะครับ เข้าแมปของเราเลย แล้วก็ไปบัคที่5บัคที่5คือตรงนี้นะครับ ทำเหมือนเดิมที่ผมสอนอะกระโดดเทอร์โบแล้วก็เดินหน้านะครับ เราจะขึ้นไปเหยียบบนน้ำพุนะครับ มันจะเหมือนเราลอย กระโดดแล้วก็เทอร์โบแล้วก็กดเดินหน้านะครับ เอ้ากดเทอร์โบไม่โดน มันต้องเป็นจังหวะที่เรา จังหวะกดเทอร์โบไม่โดนคือ เราผิดพลาดนะครับ แปลว่าเราต้องทำใหม่ กระโดดแล้วก็ถอยหลังนะครับ ถ้าเราถอยหลังไม่ได้มันติดอย่างนั้นเราต้องกระโดดแล้วถอยหลัง นั่นก็แปลว่าบั๊กเหมือนกันแต่ไม่เอา ต้องกดเทอร์โบให้ทันนะไม่ทันคือผิดพลาด เนี่ยผมกดเทอร์โบไม่ทันอีกแล้ว ทัวร์ต้องกดเทอร์โบให้ทันนะใครกดไม่ทันนี่ไปไม่ได้นะ งงว่าทำไมผมกดไม่ทัน อุ้ยผมก็อยู่ตรงนี้นี่หว่า
มาดีนะ
นี่ ไปหนึ่ง ไปหนึ่ง เอาขึ้นไม่ได้ ชิปแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะขึ้นตรงนี้ก่อนเทอร์โบไป เอา เดี๋ยวผมจะ stop คลิปแล้วก็ไปเจอตอนที่ผมทำ กำลังจะไปถึงตรงนั้นเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ผมก็มาตั้งหลักอย่างนี้ได้แล้วคราวนี้ผมจะลิงที่เทอร์โบเลย นี่โดนกดกระโดดลง นี่ ลอยฟ้าแล้วเห็นไหมท่านผู้ชม แน่แล้วสูงสุดเลย ผมจำได้ผมจะทำ6บั๊กนี่หว่า อีกบั๊กหนึ่งคือบั๊กอะไรผมจำไม่ได้ละ แน่เห็นไหม เท่ไหมทุกคน บั๊กนี้ก็อ๋อผมจำบั๊กที่6ได้แล้ว ทุกคนต้องห้ามกดยิงตรงนี้นะยิงที่เราใช้ยิงอ่ะ ทุกคนเห็นข้างๆนอของผมไหมด้านบนอ่ะมันจะมีปุ่มยิงที่ดึงหัวไม่ได้นะครับกดค้างไปเลยแล้วทุกคนก็กดอย่างนี้แล้วทุกคนก็กดออกอย่างนี้แล้วก็กดเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็จะยิงให้เราดีๆเลยนะ รัวๆเลยหันได้ ก็หันไม่ได้นี่หว่า กดยิงด้านบนของผมรัวๆนะ เอากดออกไม่ได้ นะ เราจะยิงรัวให้เราไม่สามารถหันได้นะครับถ้าหันคือมันจะหยุดเลยนะครับ เราห้ามเดินด้วยเราต้องอยู่เฉยๆอย่างนี้ จบไปแล้วนะครับสำหรับ บั๊ก กี่บั๊กวะ หนึ่งไม่รู้อะ หลายบั๊กกินแหละแค่นี้นะครับอันนี้ก็คือบั๊กทั้งหมดที่ผมรู้ในนะตอนนี้นะครับ กะว่าจะลงหลายๆคลิปหน่อยแต่ว่าผมเอาบั๊กทั้งหมดที่ผมรู้มาเลยดีกว่าเพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปนานเพื่อ FC นะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับใครที่มาดูแล้วชอบหรือไม่ชอบก็กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมาก